อ๋อปัดโถของแท้
โอ้แน่นอนจริงว่ะ
เออได้แล้วได้แล้ว นี่ที่เปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนผ้าเบรกมอไซค์เพื่อนๆอย่าหาว่าไม่บอก บอกให้รู้คลิปนี้ ช่างนงมาแล้วช่างนงมาแล้วจ้า ว่าแล้วว่าแล้ว ช่างไม่ได้กินแน่ๆเลยขนม เปลี่ยนแล้วจ้าเปลี่ยน เปลี่ยนผ้าเบรกดู ดูก่อน ให้ดูเป็นอย่างไม่ต้องไปจ้าง ช่างให้เสียเงิน เห็นไหม
ป๋าเปลี่ยนยางแล้วเปลี่ยนยางแล้วป๋า
อืม ช่างไม่ว่าง ตอนนี้ช่างไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่เด้อเพื่อนๆ นี่ลูกปล่อยให้ลูกน้องเป็นคนหมุนเอง ตอนนี้ลูกพี่เป็นคนพากย์สด ให้ดูนะครับวิธีเปลี่ยน ผ้าเบรกว่าจะเปลี่ยนกันยังไงนะจ๊ะ พี่น้อง เอาแล้วทีนี้ เตรียมจะดึงออกมาอย่ากระพริบตานะ เวลาดูคลิปต้องดูให้ ละเอียดละออก่อนที่เราจะทำ เราจะเปลี่ยนผ้าเบรกนั่นออกไปเสียแล้วลูกพี่ เรา ลูกพี่นี่นั่งไลฟ์สดอยู่ให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะครับ ดูค้อนก็มีตะปูก็มีนี่ ว่าโอ้โหตายแล้วปะโถ โอเคนะครับเจ้านายเอาละตอนนี้ เริ่มจะเอาผ้าเบรกออกแล้วไอ้คนนี้มันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกนี่ มันได้แต่พูดได้แต่คุยแต่ละวันไอ้นี่ โอ้ยเอาใส่ไปเลยใส่ไปเลยครับ อย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบตาช่างใส่แล้วตอนนี้ใส่ไปแล้ว
โดงมันเก่งนะโดง
โอ้โหสีอะไรสีฟ้าอีกต่างหากบุกเข้าไปใส่น็อต เรียบร้อย อืมลงทุนไม่กี่ตังค์ถ้าเอาไปให้ช่างที่ร้านก็น่าจะเขาคิดเป็นร้อยพุ่นละ เจ้านาย
ห้าสิบจุดนึงอะ
ฮะ อืม
อย่างต่ำกว่าห้าสิบเลยจุดนึงอะนะเริ่มนะใช่ไหม
ใส่แล้ว นี่ผ้าเบรก ผ้าเบรกนี่ชุดเท่าไหร่อ่ะ
ฮะโดง
ห้าสิบ
โอ้ผ้าเบรกชุดละห้าสิบถ้าค่าแรงอ่ะ
อย่าไป อย่าไปใส่เบรกเบรกแพงแพงห้าสิบร้อยหนึ่งอะ
ค่าแรงเขาเท่าไหร่ ฮะ
ร้อยหนึ่งอะ
ค่าแรงร้อยหนึ่ง
ห้าสิบ
ห้าสิบร้อยหนึ่งพอดีอ๋อ นั่นแหละว่า ว่าแล
ไม่ถ้าเบรกอะอย่าไปใส่เกินหกสิบ
้ ว เออเหรอ
เก้าสิบหรืออะไรไปเงี้ยไม่ดีด้าน
มัน มัน มันไม่ดีเหรอ
ดีเออจริงๆลองมาหมดทุกอย่างแล้ว
เอาเหรอ บอก
ลองใส่ถูกๆอ่ะดี
เออ อ่าใส่ราคาถูกๆใช่ไหม
เออจึ๊กจึ๊กดีจังเลย
อ๋อ เหรอ
ไอ้พวกแพงๆมันจะลื่น
อ๋อ
ไม่รู้นะใครใครเป็นอย่างนั้นแต่ผมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
โอ้นี่ เอาเสร็จ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วป๋า
เอาเฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ ฮะ
เรียบร้อยครับผม
โอ้ยถึง
เอาแล้วก็เคาะครับเคาะเคาะ
ถึงถึงสิบนาทีไหมเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยเปลี่ยนผ้าเบรกห้านาทีเจ้านาย อีหลีตัว คุณล่ะ เสร็จแล้ว
เขาบ่แม่นนอนนอนเห็ดคือสั่งบางคนเนาะดงนะ
โอ้ย
ผู้ชายบางคนนอนเห็ดนี่ได้ดง
ผ้าเบรกหน้า พี่น้องผ้าเบรกหน้า
เสื้อว่าเสื้อ
เปลี่ยนไปแล้วเสร็จแล้ว
เสื้อว่า
โอ
เฮ้ยด้ง
โอเคโอเคเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จแล้วครับ ซื้อมาห้าสิบบาทเปลี่ยนเองสิบนาทีเสร็จเจ้านาย สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ